สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังอะไรจากปากไอ้ขาหมู ว่ามันพูดถึงแม่สาวว่าอย่างไรพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ ไปฟังกันค่ะแล้วดิฉันจะมาต่อกรกับมันทีหลัง
แล้วเวลาที่สืบพยานที่พวกคุณเลื่อนนัดกันเนี่ย คนนู้นไม่มาบ้าง คนนี้ไม่มาบ้าง คนนั้นไม่พร้อมบ้าง แต่แต่ทีมลุงเนี่ยทนายขึ้นมาเต็มเลย ต้องมาเสียเวลากี่ครั้ง ลุงต้องจ่ายค่าที่พักค่ากินค่าเครื่องบินกี่ครั้ง ที่พวกคุณเลื่อนกันแล้วบางคนไม่มาบ้างอะไรไม่มาบ้างตอนนี้สืบพยานฝั่งโจทก์ที่ดาวอังคารนะครับ ถูกต้องไหมครับ กี่ครั้งที่พวกคุณที่พวกคุณเลื่อนกันเนี่ย ฉันฉันกลัวจะฉันกลัวจะเลื่อนมันทำให้เสียคดีใหญ่ทำให้เสียเวลาคดีใหญ่ อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น ของพวกคุณเนี่ยเลื่อนมากี่รอบ ลุงป้าต้องเสียค่าทนายกี่รอบค่ากินค่าอะไรค่าโรงแรมกี่รอบ และและนิสัยเดิมๆมาอีกแล้วนะครับ ชอบออกมานั่งแซะ นั่งพูดนู่นพูดนั่นมึงไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของเขาของลุงป้าหรอก ลุงป้าเขาไม่เคยเอ่ยถึงคุณเลยนะ จริงป่ะผมถามหน่อยว่ามีไหมที่ลุงป้าไปพูดถึงถึงผู้หญิงคนเนี้ยผู้หญิงที่ทำตัวแย่ๆคนเนี้ย มีไหม ไม่มีนะครับลุงป้าไม่เคยไปแซะไปอะไรกับเขาเลยแต่เขาก็พยายามหรือว่ามันไม่มีคอนเทนต์ เขาพยายามที่จะพูดเหน็บแนมกระแตะกระแตคุยกับ เอฟ ซี เอฟ ซี ถามมาต่อไปคำพูดคำจาคือเหมือนทำ ไม่เข้าใจนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าผู้หญิงคนนี้นะครับจิตใจทำด้วยอะไรนะครับที่ชอบเที่ยว พูดกันแนะกันแหนแซะแบบพูดแบบถ้าลุงถ้าลุงคือมันไม่ได้พูดตรงๆหรอกว่าลุงติดคุกหรอกแต่ว่ามันพูดถ้าลุงไปอยู่ข้างในแล้ว แล้วมันจะมีผลคดีก็ต้อง ผลคดีกับคดีใหญ่ถ้าลุงไป คืออย่างเงี้ยคือพูดคือเขาไม่ได้พูดตรงว่าลุงติดคุกหรอกแต่คำพูดเขามัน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  มันทำให้เราคิดได้ว่ามันมันสื่อถึงเรื่องนี้ไงมันสื่อถึงลุงติดคุกถ้าลุงไปอยู่ข้างในโอ้และ เอฟ ซี ก็มาคอมเมนต์กันเต็มเลยว่าอย่างงู้นอย่างนี้ คุณก็ทำหน้าที่ของคุณไปสิก็ต่างคนต่างอยู่ไปสิลุงป้าก็อยู่ของลุงป้าเขาก็ไม่ได้มีอะไรกับคุณเลย ใช่ไหมผมก็ไม่อยากจะไปอะไรตอนตอแยคุณแต่ผมเห็นหลายรอบแล้วผมไม่อยากนั่นน่ะผมเห็นผมเห็นสอดเล่นหลายรอบแล้วผมก็เลยผมแล้วผมก็เข้าไปดูคลิปเออมันก็มันก็แซะจริงอ่ะ ผมก็ไม่อยากไปยุ่งไม่อยากไปอะไร ใช่ไหมล่ะแต่ผมดูแล้วมันไม่เหมาะสมที่คุณออกมานั่ง อะไรของคุณคุณขายของไปเลย ใช่ป่ะลุงเขาไม่ได้ให้ค่าอะไรคุณเลยนะน่ะ ป้าไม่ได้ให้ค่าอะไรคุณเลยนะน่ะ ถูกต้องไหม เที่ยวมานั่งโอ้โหแบบผมเห็นแล้วผมรับไม่ได้กับพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้ที่แบบว่า เฮ้ย ใช่พี่น้องกันหรือเปล่าวะเราคิดว่าเฮ้ยทำไม ทำไมถึงถึงแบบ อ่าอะไรขนาดเนี้ยเข้าใจไหมครับ ซึ่งซึ่งป้าก็ไม่เคยไปไปไปตอบโต้หรือว่าไปว่าให้ร้ายผู้หญิงคนนี้เลย ลุงก็ไม่เคยเลย ลุงยังบอกผมด้วยว่าอย่าไปยุ่งเลยพี่มันมันมันไม่มีประโยชน์ขึ้นมาหรอกลุงแกก็ยังเตือนผมเลยผมก็เลยไม่อยากจะไปอะไรกับผู้หญิงคนนี้
ค่ะไอ้ขาหมูพูดถึงกรณีที่แม่สา ออกมาไลฟ์แล้วบอกว่าถ้าวันที่หนึ่ง ผลคำพิพากษาอุทธรณ์ออกมาแล้วกลับกับชั้นต้น ทำให้ชัยพลจะต้องถูกจองจำต้องถูกจำคุกลงโทษทันทีเนี่ย อาจจะเป็นผลเสียอาจจะทำทำให้คดีเลื่อนซึ่ง เอ่อ ทำให้ฝ่ายของพวกจำเลยเนี่ยไม่พอใจหาว่ามานั่งแซะมานั่งนู่นมานั่งนี่ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับลุงดิฉันว่าเขาพูดถูกนะคะคุณแม่สาพูดถูกนะเพราะว่าถ้าสมมุติไม่มีการเลื่อนการอ่านแล้วมาเป็นวันที่หนึ่งให้ตรงกันเนี่ย ถ้าต้องมีการจองจำกันประกันตัวไม่ทันหรืออะไรก็ตามทีอาจจะทำให้คดีใหญ่มันฉุกละหุกได้จริงๆเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดถึงค่ะเพราะมันเป็นคดีหลักเลยเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเขาคุณต่างหากนายณัฐีใจบุญคุณไม่น่าจะมีสิทธิ์ไปเสือกอะไรกับเขานะคะคุณต่างหากที่ไม่มีคอนเทนต์เอามานั่งพูด คุณงามความดีของลุงคุณมานั่งพูดว่าแม่สาประพฤติตัวแย่ๆคุณเอาสิทธิ์อะไรไปว่าเขาประพฤติตัวแย่ๆดูความประพฤติของคุณก่อนความประพฤติของคุณตอนนี้ไปกกอกก็ไม่ได้ไปดงดอกก็ไม่มีใครอยากคุยด้วยไอ้พวยมันคุยด้วยหรือเปล่าคะถามจริงๆ พาลูกไปเขาไม่สนใจเขาไม่คุยด้วยหน้าแหก แล้วขนกันกลับมาเนี่ย ตอนนี้คุณไม่มีคอนเทนต์ขนาดที่คุณดูคลิปของไอ้พวกช่องกระจอกกระจอกมาลงนะ อันนี้มานั่งพูดแล้วคุณบอกว่า คุณบอกว่าแล้วทีฝั่งโจทก์เลื่อนล่ะ ฝั่งโจทก์ที่เขาเลื่อนเพราะเขาก็มีความจำเป็นไงคะ พยานเขาติดราชการ ตอนที่เป็นพยานชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ได้เคยเลื่อนเลยนะแต่พอเป็น ฝั่งของเอ่อพยานที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย เขาอยู่กรุงเทพบางคนเขาติดราชการและมันเป็นพยานคู่ ถ้ามาไม่พร้อมกันสองคนมันก็ต้องเลื่อนค่ะถ้ามีใครคนไหนคนหนึ่งติดมันก็ต้องเลื่อนมันเลื่อนเพราะความจำเป็นเขาไม่ได้เลื่อนเพราะความสนุก แต่ก็ต้องขอบคุณที่คุณออกมาบอกให้รู้ว่าธรรมสังกสีเรียกเงินแพงขนาดไหนลุงของคุณเดือดร้อนขนาดไหนกับการเลื่อนคดีเพราะว่าต้องเสียเงินมาก มาแล้วได้ทำคดีหรือไม่ได้ทำคดีก็ต้องจ่ายเงินค่าวิชาชีพให้ก็ต้องหาที่พักได้ที่เที่ยวที่กินต้องจัดการดูแลให้ เดือดร้อนกันตรงนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าทนายเรียกแพงเรียกค่าตัวแพง แล้วยังต้องดูแลสารพัดทุกอย่างขนมาทั้งลูกทั้งเมียอีกต่างหาก ลองคิดดูว่าห้องขนาดไหนที่จะต้องเช่าให้อยู่ ดิฉันว่าที่พวกคุณเดือดร้อนกันมากเนี่ย เดือดร้อนตรงจุดที่ว่าวันที่หนึ่งไอ้พวยติดคุกวันที่หนึ่งไอ้พวยติดคุกวันที่หนึ่งไอ้พวยติดคุกเพราะพวกคุณกำลังกลัวค่ะ กลัวคุณวิเคราะห์แล้วคุณดูจากการกระทำของทนายแล้วคุณดูจากอะไรหลายๆอย่างแล้วพวกคุณกำลังกลัวว่า คำพิพากษาอุทธรณ์จะกลับกับชั้นต้น และไอ้พวยจะต้องโดนคุกจริงๆพวกคุณไม่มีความมั่นใจในวันที่หนึ่งเลย พอใครพูดถึงเรื่องนี้พวกคุณก็จะโกรธออกการหัวร้อนไม่พออกไม่พอใจกัน จุดมันอยู่ตรงนี้กับส่วนหนึ่งที่ดิฉันอยากจะพูดก็คือว่าคุณมาบอกว่า ลุงกับป้าคุณน่ะไม่เคยว่าอะไรแม่สาเลยจริงเหรอคะ จริงเหรอเริ่มต้นเลยนะคะ ไปพูดกลางรายการว่าถ้าไม่อยากเลี้ยงลูก ไม่เลี้ยงเขาจะเอามาเลี้ยงเองนี่ไม่ใช่การด่าพ่อแม่เขาเหรอคะ เขาเป็นคนเริ่มพูดก่อนนะคะไอ้คำเนี้ย ว่าพ่อแม่น้องชมพู่ไม่เลี้ยงน้องชมพู่ไม่ดูแล นี่หนึ่งแล้วนะสอง ใครเอ่ยมาเล่านิทานนั่งเล่านิทาน ว่ามี ลูกที่ไม่ได้ตั้งใจจำได้ไหมที่ไอ้พวยมันออกมาหยาบคายหาว่า พ่อแม่น้องชมพู่เนี่ย มีเพศสัมพันธ์กันผิดทางผิดรูปกติมีเพศสัมพันธ์กันทางด้านหลังมางวดนี้ดันมามีเพศสัมพันธ์ด้านหน้าถึงได้เกิดเป็นน้องชมพู่ขึ้นมาพูดว่าน้องชมพู่เป็นลูกที่เขาไม่ตั้งใจให้เกิดไม่อยากให้เกิดจำได้ไหมคะไอ้พวยพูดในไลฟ์ค่ะ แล้วจำได้ไหมคะอีเถิกมันพูดถึง เรื่องนี้สนับสนุนเหมือนกันว่า ไม่ใช่ลูก ของไอ้หนุ่มรถไถอย่างนู้นอย่างนี้คือมีการพูดกัน ว่าชมพู่เป็น ลูกของคนอื่นไม่ใช่ลูกของอนามัย ไอ้พวยกับอีถึกมันเคยเล่านิทานทำนองนี้อยู่ค่ะ นอกจากนั้น ใครเอ่ยไปบ้านมะนาวไปเอาเงิน ให้ คุณแม่คนหนึ่ง อยากให้เข้ามารำ และให้เข้ามาประจานลูกชายกับลูกสะใภ้ใครเอ่ยไปที่บ้านมะนาว นี่แหละคะว่าไม่เคยทำอะไรกับผู้หญิงคนนี้จริงๆชัยพลกับสมพรไม่เคยทำอะไรกับสาวิตรีจริงๆเหรอคะ ลองคิดดูให้ดีๆ ใครเป็นคนเริ่มก่อน สาวิตรีเองเนี่ย แต่ก่อนก็ไม่ค่อยได้พูดถึงไอ้พวกนี้เท่าไหร่หรอก แต่คุณรู้ไหมว่าเขามาพูดถึงเพราะอะไรเพราะพวกคุณเพราะช่องยูทูบเบอร์ ฝั่งคุณทั้งหลายอะไอ้สายฟาดวงแหวนรอบนอกอะ ไปนั่งเล่านิทงนิทานอะไรกันอะ หาว่าเขาฆ่าลูกตัวเองหาว่าเขาเป็นคนซ่อนศพน่ะ และมีการด่าน้องสดิ้งเสียหายหายน่ะ ไม่เคยจริงเหรอ ฟังคุณนั่นแหละไปด่าเขาก่อนหาว่าเขาฆ่าลูกหาว่าเขาอย่างงู้นงี้หาว่าสาวิตรีมีชู้หาว่าน้องสดิ้ง เป็นเด็กแรดอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ดูแลน้อง นี่คือคำกล่าวหาของฝั่งคุณ แล้วชัยพลไม่เคยปรามใครได้เลย ปล่อยหมด อ้างอยู่แต่ว่าปรามไม่ได้พูดไม่ได้ แต่ทำไมกับคุณเขาถึงปรามได้ล่ะคุณบอกเองนี่ว่าชัยพลบอกคุณว่าอย่าไปพูดถึงเลย แต่ทำไมไอ้พวกวงแหวนรอบนอกหรือคนอื่นๆเขาปล่อยให้ด่าด่ายายสมควรด่าตาชาญด่าแม่สาวิตรีด่าน้องสดิ้งกระทั่งเด็กนะคะน้องสดิ้งนี่โดนด่าหนักมากเลยนะลูกไอ้พวยยังไม่มีใครด่านะคะ จริงหรือที่ไอ้พวยกับอีเถิกไม่เคยทำอะไรสาวิตรี อย่างน้อยๆตอนนี้มันเป็นจำเลยในคดีฆ่าลูกสาวิตรี แค่ไม่ต้องทำอะไรถ้าศาลตัดสินมาว่ามันผิดจริงมันทำแค่ฆ่าลูกของสาวิตรีไปเนี่ยมันก็มากพอที่สาวิตรีจะด่ามันจริงไหมคะ หรือคุณถ้ามีใครมาสังหารมาทำให้ลูกคุณหมดลมหายใจไปเนี่ย คุณจะไม่โกรธแค้นคุณจะนั่งสรรเสริญเขาอย่างนั้นเหรอคะ คิดดูให้ดีๆว่าไอ้พวยกับอีเถิกมันเคยพูดในไลฟ์ด่าสาวิตรีไหม คิดดูให้ดีๆ